ทำ3สิ่งนี้แป้งจะไม่ติดเบ้าขนมครกของเรา ขั้นตอนที่ 1 การวอร์มเบ้าขนมครก เปิดไฟแรงแต่ไม่ต้องแรงมาก ใช้ไฟแต่วงนอกวงในไม่ต้องใช้ ขั้นตอนที่ 2 เอากระทะตั้งบนเตา และทิ้งไว้15 นาที เมื่อครบ15 นาทีแล้ว ทาน้ำมันหรือทาเนยให้ทั่วทุกหลุม เสร็จแล้วทิ้งเอาไว้ 5 หรือ 6 นาที แล้วค่อยปิดแก๊ส ขั้นตอนที่ 3 เมื่อวอร์มเสร็จแล้วปิดแก๊สจนกระทะอุ่น เปิดไฟอ่อนๆถ้าหัวไม่ขีด ทาน้ำมันอีกรอบหนึ่งให้ทั่วทุกหลุม เสร็จแล้วก็หยอดแป้งได้เลย นี่คือวิธีการทำขนมครกไม่ให้แป้งเราติดเบ้าขนมครก